สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูคอนเซปต์ของเรื่อง Backup แล้วก็คำว่า Replication นะครับ สำหรับ หลายท่านที่อยู่ในวงการเนี่ยก็ Backup เนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ ส่วนคำว่า Replication เนี่ยก็บางคนก็ ถ้าทำงานมานานก็จะเข้าใจนะครับ ส่วนน้องที่อยู่ในสาย IT ใหม่ๆเนี่ยบางครั้งได้ยินคำนี้ก็อาจจะยังมีความสับสนและยังงงอยู่นะครับ เพราะนั้นคลิปนี้ผมจะมาทำความเข้าใจในส่วนของคำว่า Replication ให้ท่านเข้าใจได้ว่า จริงๆ มันคืออะไรและทำงานอย่างไร นะครับ จากสไลด์เนี่ยนะครับให้ท่านโฟกัส ที่ site หนึ่งก่อนนะครับเป็นอันดับแรก นะครับที่ site หนึ่ง สักครู่นะฮะ ที่ site หนึ่งนะครับสมมุติว่าท่านทำงานอยู่กับบริษัทบริษัทหนึ่งและมีอยู่ site เดียวนะครับ และในที่นี้นะครับสมมุติว่าในบริษัทนั้นเป็นบริษัทที่ไม่ใหญ่มากมี domain controller มาหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำงานในเรื่องของการ ควบคุม resource ในบริษัท นะครับซึ่ง ในที่นี้เลือก Product ของ Microsoft ติดตั้ง Windows Server ลงไปนะครับเปิด Enable Service ADDS แล้วก็ประกาศเป็น Domain Controller ก็เอามาควบคุม Resource ในโดเมนได้แล้วนะครับ ดังนั้น สมมุติว่าติ้งต่างเป็นตามโจทย์อย่างนี้ก่อนนะครับและมี file server เก็บอยู่ใน Storage นี้นะครับ เป็น file server เป็นเก็บข้อมูล ของ บริษัทนะครับ ข้อมูลของแผนกต่างๆแผนก Marketing แผนก Sales แผนก Production ฝ่ายผลิตอะไรก็ว่ากันไปอยู่ในก้อนนี้หมดนะมี file server อยู่ก้อนเดียวนะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างกันแบบง่ายๆนะครับให้เข้าใจเรื่องของคำว่า Backup และ Replication เท่านั้นนะครับ เรามาดูในเมื่อเราโจทย์มีเราซิมมาแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะเราดูที่ site เดียว site 2ยังไม่ต้องสนใจนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราก็จะมา คิดถึงเรื่อง Backup ถูกไหมครับ เพราะว่าในกรณีที่ เราดูแลระบบ แล้วเรามี ไฟล์ที่เป็นพนักงานมี AD Database อยู่ที่นี่ เราเรียกว่า AD Database นะครับเมื่อประกาศตัว เขาเรียกว่า Active Directory ขึ้นมาใช้เนี่ยมันจะเก็บ AD Database AD Database เก็บอะไรครับก็เก็บพวกข้อมูลที่เป็นเกี่ยวกับ User เนี่ยมี User กี่คนในบริษัทมี คอมพิวเตอร์กี่เครื่องในบริษัทเมื่อ join domain เข้ามาแล้ว มันจะถูกเก็บฝังอยู่ใน AD database นะครับ ก็ขออธิบายเป็นสังเขปแค่นี้ทำไมต้องยกตัวอย่าง AD database เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีเรื่อง replication นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เอาเรื่องของ backup ก่อน สมมติว่าท่านมี site เดียวประกาศโครงสร้างของตัว Infra เป็นแบบนี้ นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย Domain Controller ตายเมื่อไหร่มีปัญหาทันที เพราะนั้นท่านต้อง backup ตัว AD database นะฮะอย่างน้อยนะต้อง backup แล้วมี file server ก็ต้อง backup file server นะครับ จะ backup ก็ไปดีไซน์เอาว่าส่วนใหญ่จะเป็น backup ก็จะมีแบบ แล้วแต่ daily weekly monthly นะ backup ลงที่ไหน เดี๋ยวว่ากันนะฮะทีนี้ไอ้ backup ลงที่ไหนเนี่ยไอ้ส่วนตัวโจทย์ตัวนั้นนะต้องเป็นขึ้นอยู่กับบริษัทอยู่แล้ว ว่าจะ backup เป็นทุกวันไหม ทุกอาทิตย์ไหม ทุกเดือนไหม ก็แล้วแต่ ความคำนึงถึงในเรื่องของ data loss นะครับ นะแล้วมันก็จะมีหลักการอีกตัวหนึ่งเมื่อทำการ backup แล้วเนี่ยหลังจากที่ท่าน ไปตัดสินใจแล้วว่าจะ backup เป็นรายประจำวันประจำเดือนประจำปียังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่สำคัญตามหลักการ backup อีกตัวหนึ่งก็คือมันจะต้อง backup แบบ <coughs> เราเรียกว่าตามหลักการก็คือเป็นหลักการ 3 2 1 นะครับ 3 ก็คือ backup ไว้3 Copy นะฮะ2ก็คือเมื่อ3 Copy แต่ต้องมี2เขาเรียกว่า2 device นะครับเป็นสื่อเก็บข้อมูล 2 แบบนะคราวนี้คือเขาเรียกว่าดีไซน์แบบ <coughs> ตามหลักการเลยคือกันเหนียวสุดๆนะฮะ และ 1 ก็คือต้องมี1 Copy เอาออกไปไว้เขาเรียก off site เอาไปไว้ที่ไหนก็ได้ ถ้าคุณมีนี่เนี่ยเอาไปไว้ที่ บ้านผู้จัดการ เอาไปฝากแบงก์เอาไปอะไรก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่จะตัดสินกันไป นะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าข้อมูลเนี่ยมันมีปัญหาเราก็อย่างน้อยนะครับ ข้อมูลเป็นปัญหาปุ๊บอันดับแรกคือถ้าระดับ Data ไฟล์มีปัญหาแต่ไม่ได้ระบบล่มอะไร เราก็ดึง สามารถ Recovery หรือเอาคืนมาได้จาก Copy ที่อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ท่าน Copy ไว้ อย่างเช่น ที่ท่านเคยทำประจำก็คือพนักงานฝ่ายเซลล์บอกว่าเอ้ยไฟล์นี้หายไม่รู้ใครลบอะไรเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นคือ มีปัญหานะครับในกรณีที่บางไฟล์ นะฮะแต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องของตัว storage หรือไฟล์ ฮาร์ดดิสก์เสียไปเลยเนี่ย ทีนี้เรายุ่งละทำไงวะอ่ะก็ยังมี copy อยู่ที่เป็น สอง device อาจจะอยู่ใน เทปหนึ่งอันในอะไรหนึ่งอันก็ยังกู้กลับคืนมาได้ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้มันก็จะมีเรื่องของ downtime เข้ามาถูกไหมครับ กว่าจะไปซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่เอามานั้นมา restore ก็ต้องฝ่ายไอทีก็ต้องคุยกับทาง คนที่เป็น เขาเรียก business ว่า ยอมรับได้ไหมว่าถ้ามันมี downtime สักถ้าฮาร์ดดิสก์เสียเนี่ย ผม ขอเวลาทำงานในการที่จะกู้กลับขึ้นมาเนี่ยสัก1วันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นพอสังเกตในเรื่องของ concept ของการ backup ทีนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าทั้ง down ทั้งหมดเลยทำไงถ้าตัว เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ AD เนี่ยพังเมนบอร์ดไหม้ นะครับ สมมตินะสมมติเคสเมนบอร์ดไหม้อย่างเดียวอยู่ ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ก็อาจจะต้อง ถ้าอยู่ตัวเดียวกับ AD ด้วยก็ไปด้วยกัน แต่ถ้าไฟล์เซิร์ฟเวอร์อยู่อีกตัวหนึ่งก็รอดไปอย่างนี้เป็นต้น แต่แน่นอนถ้า AD พังเนี่ยเรื่องของการ Authenticate มันไม่เกิดขึ้น User ก็จะอาจจะล็อกอินไม่ได้ ในภายในเวลาเท่าไหร่อะไรก็มันก็จะมีหลักการของมันอยู่ แต่ถ้ามันพังไปเลยเมนบอร์ดไหม้ท่านจะทำไง นะฮะถ้ามันมีอยู่แน่นอนท่านก็ต้องไปหาหนึ่งเอาเมนบอร์ดไปซ่อมรอกว่าเมนบอร์ดจะซ่อมกลับมา กว่าจะ ไม่รู้หาซื้อได้เร็วแค่ไหนไม่รู้อาจจะคิดแผนไว้ก่อนหรือเปล่าไม่รู้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันหายไปนาน อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ตัวธุรกิจก็จะมีปัญหา user ก็ทำงานไม่ได้ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันไหม้ไปเนี่ยอย่างน้อยเรามี backup AD database เก็บไว้อย่างสบายใจยังอยู่ AD database ยังอยู่ เดี๋ยวรอลง Windows ใหม่อะไรใหม่ก็ restore มันกลับมา มันก็จะทำงานได้ แต่มันก็จะมีเรื่องของ downtime เห็นไหมฮะก็ มันจะคำนึงเรื่องของ downtime ถ้าหลักการของตัวที่เป็น เขาเรียกว่าหลักการทางวิชาการนะฮะมันก็ต้องพูดถึงเรื่องของ 2 ตัวก็คือ RPO นะครับกับ RTO นะครับ Recovery Point Objective กับ Recovery Time Objective นะครับ ก็ฝากไปศึกษากันอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราจะโฟกัสแค่เรื่องของเพื่อทำ Backup มันก็จะมีประโยชน์อย่างไร ก็อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเมนบอร์ดไหม้ถ้ารอไปซ่อมไม่รู้กี่วัน อ่ะไปซื้อเซิร์ฟเวอร์มาใหม่ตัวใหม่มา ซื้อเซิร์ฟเวอร์มาตัวใหม่มาตัวหนึ่ง ลงเสร็จปุ๊บ restore ตัว AD Database เข้าไป ทำงานได้ แต่กว่าจะท่านจะไป ซื้อคอมพิวเตอร์ตัวใหม่มานะครับ แล้วกว่าจะ เครื่องมากว่าจะติดตั้งกว่าจะก็เขาเรียกว่ามันมีเวลาในการทำงาน ถูกไหมฮะก็แล้วเรียกว่าความเสี่ยง ถ้า ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ถ้า site และ site เราเนี่ย เรามันมีแค่นี้มีงบแค่นี้ ท่านก็ต้องวางแผนและ ท่านต้องทำแผนไว้จะเป็นการดีว่าถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์พังฮาร์ดดิสก์พัง เราจะมีเวลาทำงานเท่าไหร่ เพราะอย่างน้อยเวลามันเกิดขึ้น ท่านจะได้ไม่ต้องถูกกดดันจากผู้บริหารหรือจากพนักงานว่าเมื่อไหร่ ฉันจะทำงานได้เมื่อไหร่ฉันจะเสร็จเมื่อไหร่จะอะไรเงี้ยนะครับ ท่านก็ต้องเอาความเสี่ยงตรงนี้เอามาขึ้นมาบนโต๊ะ แล้วก็ทำเป็น work procedure หรือทำเป็นแผน ในการกู้คืน แล้วก็คุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องให้หมดซะว่าเฮ้ยยอมรับได้ไหม ถ้าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันพังไปเนี่ยผมต้องขอเวลา 3 วันในการที่จะกู้คืนเซิร์ฟเวอร์กลับมา คุณยอมรับกันได้ไหมสมมุตินะครับ สมมุติ เนี่ยถ้ามันไม่ได้เขาบอกไม่ได้ 3 วันนี้ไม่ต้องทำงานกันพอดี คุณก็จะได้เสนอ solution โอเคนะครับ นั่นคือเรื่องหลักการโดยทั่วไปของ Backup มันก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ อย่างที่อย่าลืมนะครับ 3 2 1เนี่ย3ก็คือเก็บไว้3 Copy 2 Device แล้วก็ 1 ที่ต้องเก็บไว้ออฟไลน์ นะครับ เพื่อกันเหนียวในกรณีที่ทำไมต้องมีออฟไลน์นะครับ ก็กันเหนียวเรื่องของ disaster ก็คือสมมุติว่า site เนี่ยมีปัญหาไฟไหม้ไปเลย หายไปทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็ต้องมีอย่างน้อยก็มี backup ที่อยู่ตรงนี้ แต่ว่า เวลาในการกู้คืนก็คงจะลำบากหน่อย เพราะเราไม่ได้คิดถึงเรื่องของ site สำรอง หรือเรียก disaster นะครับ อันนี้ก็ว่ากันไป เนี่ยก็คงจะเป็นพอสังเขปในเรื่องของการ backup ไว้เท่านี้นะครับ ส่วนเป็น replication บ้าง replication เนี่ย นะครับยังอยู่ที่ site 1เหมือนเดิม ในกรณีที่เรื่องของ replicate นะครับ replicate คือ เอาง่ายๆ replicate คือการทำข้อมูล เขาเรียกซ้ำกันแบบ real time ก็คือมีอะไรเปลี่ยนมันก็จะ ในที่นี้ผมจะขอยกตัวอย่างตัวที่เป็น AD database เพราะ AD database เนี่ยถ้ามีตัวเดียวมันไม่รู้จะ rep กับใครเราเรียกว่าไม่รู้จะ rep กับใคร เพราะฉะนั้นถ้าท่านดีไซน์อย่างเงี้ยมันก็อย่างที่บอกถ้าเกิดปัญหากับตัว DC1 เนี่ย ท่านต้อง ไป recovery ต้องใช้เวลาเยอะ อ่ะดูที่ site เดียวนะครับ เพราะนั้นเอาใหม่ดีไซน์ให้มันเหนียวหน่อย เพราะว่าถ้าเกิด ตัว domain controller ซึ่งเป็นหัวใจหลักเนี่ยมันหายไปเนี่ยมันจะรวนหมดเลยนะครับ เราก็บอกว่า ให้เหนียวหน่อย เราก็ใช้วิธี เขาเรียกทำ redundant ของตัว domain controller ไว้ เราเรียกว่าทำ AD database นะครับ AD database สักครู่นะ ก็ยอมเสียงบเพิ่มอีกหน่อย ไปสร้างตัว domain controller ตัวที่ 2 มานะครับ สร้าง domain controller ตัวที่ 2 มาเนี่ย สิ่งดีที่เกิดขึ้นก็คือท่านได้ replication ตรงนี้เรียบร้อย replication ของอะไรครับ เฉพาะของ AD database หมายความว่า เหมือนที่เราเคยรู้กันนะครับ ถ้า domain controller ตัวที่ 1 ตาย ตัวที่ 2 ยังอยู่นะ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีdowntime พนักงานทำงานได้อยู่ ยัง authen ได้อยู่ ยัง authen กับระบบได้อยู่ ยังใช้ authen เสร็จไป สิทธิ์ไปเช็คไฟล์เซิร์ฟเวอร์เข้าพนักงาน sales เข้า sales folder ได้เหมือนเดิม พนักงาน marketing ก็เข้า marketing ได้เหมือนเดิม ห้ามข้ามแผนกยังใช้ได้ เราเรียกว่า ตัวที่เป็น authen ตัวที่เป็นการจัดการสิทธิ์ยังอยู่ ตัวที่เป็น single sign on ยังอยู่นะครับ แต่ถ้าคนที่รู้อยู่แล้วเนี่ยว่าถ้า DC 1 ตายเนี่ย มันไม่ใช่หมายความว่า DC 2 จะทำงานได้แทนได้ทันที แต่แน่นอนมันมีเรื่อง replicate ตัว AD database เพราะฉะนั้น AD database ทำงานตัวนี้ทำงานแทนทันทีตลอดเวลา นะครับ แต่ถ้าใครที่อยู่ในคลาส Windows Server กับผมจะรู้ทันทีว่าต้องไปเช็คอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในที่นี้ก็คือเรื่องของ FSMO นะครับ ก็คือตัว 5 หน้าที่หลัก สำหรับคนที่อาจจะยังเอ๊ะแล้วตกลงมันคืออะไรวะ ก็ไปศึกษาต่อนะครับ นั้นกรณีนี้เรายกตัวอย่าง replication ท่านจะได้ AD database rep ก็คือสมมุติท่านสร้าง user ชื่อนายมอสอยู่ตรงนี้ที่ท่านแอดมินเข้าไปสร้างที่ตัวที่1นะครับ สร้าง user mod นะครับอันนั้น user mod เมื่อสร้างปุ๊บมันจะ replicate มาที่ DC 2 ทันที mod ก็จะมาโผล่ที่ DC ไอตัว server DC 2 ทันทีเป็นต้น นะครับ เราเรียกว่าเหล่านี้คือ AD ไอตัว user หรือตัวพวกนี้มันจะเก็บอยู่ใน AD database มันก็จะ rep ทันทีทันใดนะครับ มาไว้ที่ DC เพราะนั้นเป็นเหตุผลว่าถ้า DC ตัวที่ 1 ตายตัวที่ 2 เนี่ยก็จะทำงานแทนทันที ตัวที่เป็น AD database นะครับไม่พูดถึง FSMO ตอนนี้ เราเรียกว่าหลักการ replication นะเหมือนเดิมครับ ในกรณีนี้ถ้าเราบอกว่า site นี้ตายทั้ง site ถูกไหมฮะ site นี้ตายทั้ง site แล้วก็ท่านก็มี backup เอาไว้เหมือนเดิม ท่านก็ต้องมีdowntime อยู่ดี ต่อให้มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่นี่กี่ใน site นี้กี่ตัว <coughs> ขออภัยครับ มีให้มี DC 3 DC 4 DC 5 ไม่ว่าจะกี่ตัวในนี้ ท่านก็ได้แค่ replicate ความเหนียวในระดับตัวที่มีถ้าตาย 2 ตัว ตัวที่ 3 ยังอยู่ยังทำงาน แต่ถ้า site ตายทั้ง site เนี่ย มันก็ไม่เหลืออะไรถูกไหมครับ นั่นหมายความว่า replication เนี่ยนะครับทางที่ดีเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะทำเอาไว้ทำในเรื่องของ disaster recovery นะครับ กรณีอย่างนี้เราก็ มาเริ่มมาลามมาที่ site 2ครับ กรณีนี้ถ้าเรามี2 site นะครับ site แรกเนี่ยอ่ะทำเหนียวไว้ก่อนมี 2 ตัว replicate เพราะฉะนั้นระดับ เซิร์ฟเวอร์ตัวที่ 1 ตายยังไอตัวนี้ยังทำงานได้ แต่ถ้าตาย 2 ตัวสมมติหรือตายทั้ง site แล้วเรามีทำ site replicate เอาไว้เนี่ยตัว AD database ก็จะ rep มาที่ตัวนี้ นะครับ ก็ยังทำงานได้ ก็ยังทำงานได้ โดยที่ไอ้สองตัวนี้หายไปก่อนไม่เป็นไร เราก็ยังเอาเขาเรียกว่า เอากระบวนการในการทำงานกลับคืนมาได้เร็วนะฮะ นะอย่างที่บอกครับแล้วแต่ดีไซน์นะครับว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยอย่างน้อยเอาแล้วบอก site หนึ่งหายไปทั้ง site user ก็ทำอะไรได้ไม่ได้คุณก็ต้องมีการวางแผนนะครับในเวลาคิดเรื่องของ DR site เนี่ยหรือ disaster recovery คุณก็ต้องวางแผนว่าถ้าสมมติ site นี้หายตัว user ทั้งหมดจะมีวิธีการทำงานยังไงให้วิ่งไปทำงานกับเซิร์ฟเวอร์ทางฝั่ง site ที่ 2 ได้นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของการวางแผนนะฮะ เหมือนกันครับ ถ้า storage ถ้าคุณมีการ storage เนี่ยนะครับ เมื่อกี้เราจะพูดถึงเฉพาะ AD replicate แต่ถ้าเอาแล้ว file server อยู่ที่นี่ที่เดียว สมมตินะ file server อยู่ site หนึ่งนะฮะ จะทำยังไงถ้าเกิดตายทั้ง site มันก็หายไปเหมือนเดิม คุณก็ต้องเอา backup มา recovery ใช่ไหมครับก็มีแต่ถ้าคุณทำstorage replicate ไว้ ก็หยิบตัวที่2เนี่ยหลังจากที่ site 1หายไปนะโดนไฟไหม้หายไป ตัว replicate ก็ ข้อมูลก็จะถูกหยิบใช้ได้ทันที แต่ก็จะต้องมีเรื่องของ downtime บ้าง จะต้องมาเตรียม เรื่องของ เขาเรียก client จาก site 1จะ access ไอตัวระบบที่ site ที่ 2 ได้อย่างไร ท่านก็ต้องไปวางแผนทำแผนแล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยแผนนี้จะต้องใช้เวลา downtime เท่าไหร่ ถ้าผู้บริหารยอมรับได้ก็จบก็ใช้แผนนี้ เห็นไหมครับ มันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ไม่มีอะไรตายตัว เพราะนั้นสิ่งที่ผมต้องการ สื่อคือ backup เนี่ยมันก็มีกระบวนการนะ ถ้าบริษัทไหนเนี่ยมี แบบนี้แค่ backup ก็พอนะถ้าบอกไม่พอ business หยุดไม่ได้ ก็อาจจะทำเหนียวไว้เรื่องของ replicate จะ replicate ระดับ ตัวที่เป็น เขาเรียก server หรือจะ replicate ตัว storage อย่างเดียว มันก็มีหลาย option ให้เลือกนะครับ แต่ที่แน่คือ backup ก็จะมี ความกันเหนียวไว้ก็มี 3 2 1 3 สูตรนะฮะ Backup ทำในระดับ Data Recovery นะครับ ส่วน Replication เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เขาจะเอามาเลือกใช้ทำในระดับ Disaster Recovery นะครับ ก็ฝากเป็น ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไว้นะฮะนะเพื่อจะได้บางทีเวลาไปคุยเลย ทำ replication นั้นคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้เข้าใจว่ามันต่างจาก backup อย่างไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราดีไซน์นะครับ ไม่ว่าเราจะทำ replication ยังไงก็ตามเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้อง มันจะต้องผสมกันนะฮะบอกว่าคุณทำ replication เสร็จแล้วต้องมีไม่มี backup เลย ก็ได้ไหม มันก็ได้ แต่มันก็ไม่เหนียวอะครับ ส่วนใหญ่แล้วสุดท้ายจริงๆ คุณก็ต้องทำ backup เก็บไว้เพื่อความสบายใจ นะครับ นะแต่ว่า backup กับ replication จะต่างกันตรงที่เรื่องของความเร็วในการใช้ในการพร้อมใช้ข้อมูลเท่านั้นเองนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากเรื่องของ Backup แล้วก็ Replication เป็น Overview หรือพอสังเขปในความเข้าใจว่า ส่วนใหญ่คือ Backup ผมไม่ห่วงแล้วทุกคนรู้นะครับ ส่วนแต่ว่า Replication เนี่ยนะเป็นบางทีศัพท์ เวลาเขาพูด replicate replicate replication มันคืออะไร มันก็คือประมาณนี้ครับนะฮะเพราะงั้นก็คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ